เดี๋ยวมาดูคู่นี้นะครับทุกคน คู่นี้ส่งไปชัยนาทนะครับ ของพี่กิฟต์นะครับ ลูกค้าเก่าเจ้าประจำ ก็เป็นวง 30 นะครับ ใบ 6 กว้าง 5 นะครับ สเปค ตั้ง 14.2 นะครับ 13 ใบ โอ้โห นี่นะครับ ดูความตั้งนะครับทุกคน ทางร้านพี่เขาน่าจะหล่มหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เขาถึงสั่งตั้งขนาดนี้นะครับ ถ้าปกติถ้า เห็นพี่เขาบอกว่า คู่ที่บ้านนะครับ ของพี่ชายเขาหรืออะไรเนี่ย ผมจำไม่ได้แล้วเขาบอกว่า มันค่อยจะสึก ตรงนี้ ลงมาถึงนี่ก่อนนะครับ คือใช้ไปนานๆ อันนี้เขาบอกว่า ถ้าตั้งขึ้นมามันจะสึกแค่ตรงปลายๆเห็นพี่เขาว่าอย่างนี้นะ อ่ะจัดให้ครับ เอา ตามใจลูกค้า นี่สองสีเขาสั่งข้างละสีหรือข้างละสองสีอะไรนี่แหละ <laughs> ทุกคนพ่นถึงก็ปวดหัว นี่ครับ คู่นี้ก็ 7,000 บาทนะครับ ก็เหล็ก เดี๋ยวบอกก่อนว่าเหล็กที่ใช้ทำวงก็จะเป็นเหล็กเผาขาวนะครับ ย้ำนะครับ เป็นเหล็กเผานะครับ แล้วก็ใบหนา 6 มิลนะครับ ตัวค้ำก็ 6 มิลนะครับทุกคน แล้วก็ค้ำ นี่ ถ้าเป็นล้อผมนะครับ ถ้าเป็นล้อผม ผมจำได้นะครับ ผมจะค้ำยาวอย่างนี้ไปให้นะครับ ตัวค้ำตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นของที่อื่นอันนี้ไม่รู้นะครับ ถ้าเป็นของผมเองผมจะค้ำยาวให้ นะครับ แล้วก็ จะมีมาอ้างว่าซื้อมาจากผมไม่ใช่นะครับ ถ้าล้อผมนี่ผมจำได้ทุกคู่นะครับ ถ้าซื้อจากที่อื่นก็ว่ากันไปนะครับ แต่ถ้าเป็นของผมเองผมจะจำได้นะครับ ว่ารอยเชื่อมแบบไหนแล้วก็ ตัวค้ำไปแบบไหนนะครับ นี่เลย แหมเป็นไงพ่นเพลินเลยทีนี้ ธรรมดาข้างคู่ละสีก็พ่นยากแล้วนี่เป็นไง มันคือศิลปะนะครับ ดูให้เป็นศิลปะ โอเคครับก็ถ้าท่านใดสนใจล้อก็ทักเข้ามาในข้อความเพจได้นะครับ อยากทราบราคาอยากได้สเปคไหนก็ทักกันมาได้นะครับ หรือจะโทรมาที่เบอร์ 0805175653 นะครับ อันนี้เบอร์ผมเองนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ